อาจารย์ครับ อ่า นักเรียน สามชิ้นนี้ต่างกันยังไงครับ
สีไม่เหมือนกันครับ
สีครับ
อ่าแล้วเหมือนกันเหมือนกันยังไงครับ
ขนาด
ขนาดใช่ไหมครับ แล้วรู้ได้ไงต่างกันที่ขนาด เราไม่รู้ใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงล่ะ อ่าตอนนี้เรามาทดลองกันนะครับ ชิ้นนี้ เป็นไงครับ
สองครับ
ชิ้นนี้ เป็นไงครับ
สองครับ
จอมส้มครับ
ชิ้นนี้เป็นไงครับ
ร้อย
ลอย
อ่า ทำไมชิ้นนี้ถึงจมใช่ไหมครับทำไมชิ้นนี้ถึงลอยอ่าทีนี้เราจะมาดูกันนะครับ
ครับ
อ่า เหล็กสามชิ้นนี้ ต่างกันยังไงครับ
ขนาดขนาด
ขนาด
หิมาเลครับต่างกันยังไงครับ
ขนาดครับ
อ่าแล้วรู้ได้ไงต่างที่ขนาด
ก็เห็นดูดู
ก็
มองเห็น
มัน อันนี้ยาวอันนี้ยาวกว่าครับ
อ่า จากที่เราเคยเรียนมาแล้วเราหาปริมาตรเป็นแล้ว แล้วเราจะหาปริมาตรได้ไหม
ได้
หาได้ยังไงครับ
กว้างยาวสูง
ต้องรู้ขนาดครับ
อ่า เดี๋ยวจะแบ่งเป็นแถวให้นักเรียนหาปริมาตร หาเลย
ไม่ไม่มีเครื่องมือครับ
อ่าอาจารย์มีเวอร์เนียร์ให้ครับ นี่ครับ
อันนี้เหรอ
หาปริมาตรเลยครับ
สี่สิบสอง
มียอดสอง
อ่าได้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบสองจุดเก้า
หาได้แล้วออกมาเขียนเลยครับ อ่าตรงนี้หาได้ยัง
ศูนย์ เท่ากันจุดเก้า
เขียนชิ้นที่หนึ่งครับ ตรงนี้ครับ
งานเล็กๆอะไร
ปริมาตรครับ อ่า
ไม่ได้ส่ง
ได้ครับ หน่วยเป็นไรครับ
มิล
สิบจุดแปดสาม สิบนะ
คิดยังไง คิดยังไงคิดยังไง
ไม่เป็นไร
กว้างเท่าไหร่
ดูก่อนเซนติเมตร
เราหาปริมาตรใช่ไหมครับ
ความยาว ความยาวเท่าไหร่
กลุ่มนี้หาได้ยังครับ หาได้ยัง
คูณสองเลย
กว้างคูณยาวคูณสูงครับ การหาปริมาตร อ่าสามชิ้นนี้เป็นไงครับ
ครับ
ถามน้ำพงครับ ออกมาครับ
ปริมาตรไม่เท่ากันครับ
มันเป็นยังไงครับเหล็ก พอจับทีละก้อนแล้วมันรู้สึกยังไงครับ ต่างกันที่อะไรครับ
น้ำหนักครับก้อนยาวหนักครับ
อ่า
แต่ก้อนนี้เบากว่าครับ
แล้วเราจะหาน้ำหนักได้ไหม
ได้ครับ
หาได้ยังไงครับ
ในการชั่งครับ
อ้าว เราก็จะมีเครื่องชั่งมาให้นะครับ ให้แต่ละแถว ออกมาชั่งแล้ว
ก้อนยกดีละ
ออกมาชั่งครับ แล้วก็เขียน ตรงมวลนะครับ
ไม่ฝืนเลย
ได้เท่าไหร่ครับ
แปดสิบแปดจุดสองเก้ากรัม
อ่า เขียนเลยครับ ทีมที่หนึ่งมวล
เขียนกรัม
ได้ครับ
ร้อย ยี่สิบจุดหนึ่งสอง
อ่า จากที่เราหามา เราหาอะไรมาได้แล้วครับ
ปริมาตร
ปริมาตร
กับอะไรครับ
มวลมวล
มวล
อ่า แล้วถ้าเรา กำหนดมวล ให้เป็น A ล่ะ กำหนดปริมาตรให้เป็น B ล่ะ แล้วเอา A อ่ะหารด้วย B จะได้ค่าออกมาเท่าไหร่ครับ ให้นักเรียนแต่ละแถวหาเลยครับ แล้วออกมาเขียนตรงนี้นะครับ
เขียนได้
อ่าออกมาเขียนเลยครับ ได้ครับ
เอาแบบเอา
อ่า เขียนหน่วยด้วยครับ อ่าจากที่เราหามาแล้วคือ อะไรครับเนี่ย อะไรหารกับอะไรครับถึงได้ปริมาตร
มวล
มวลหารด้วยปริมาตร
มวลปริมาณ
มวลหารด้วยปริมาตรใช่ไหมครับ อ้าวแล้วสามค่านี้มันเป็นยังไงครับ
มันค่าใกล้เคียง
อ่า แล้ว สามสัดส่วนเนี้ย เราหามาแล้วเราจะเรียกมันว่าอะไรดีครับ รู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับ
ไม่ทราบ
อ่า ผมจะเรียกว่า ความหนาแน่นครับ อืม ความหนาแน่น ภาษาอังกฤษ คืออะไรครับ
เดนซิตี้
อ่า density นะครับ มวลล่ะครับ
ไม่รู้
อ่า ครับ ปริมาตรล่ะครับ
Volume
อ่า เราก็เขียนชื่อย่อให้มันหน่อยนะครับ เขียนแค่ตัวหน้าก็ได้ครับ อ่า ก็จะเป็น D เท่ากับ M ส่วนด้วย V จากที่เราหาอะไรมาครับ
ความหนาแน่น
ถ้าเราหาความหนาแน่นของเหล็กมาแล้ว แล้วถ้าเราอยากจะหาความหนาแน่นของวัสดุต่างๆ เราจะหาได้ไหมครับ
ได้
หาได้ยังไงครับ
ก็ใช้วิธีการนี้ครับ
ใช้วิธีการเดียวกัน
อ่า
ต้องหาปริมาตรก่อน
ครับ อาจารย์ก็มีวัสดุ ไม้กับอลูมิเนียมมาให้นักเรียน ทดลองกันนะครับ ว่าหาได้จริงหรือเปล่า ก็เหมือนเดิมครับ กลุ่มนี้ก็หาอลูมิเนียม กลุ่มนี้หาไม้ครับ เพื่อนสองคนสามคนก็แยกมาครับ มาช่วยกันหาครับ
ที่เอาก้อนเดียว อันนี้อะไร อันนี้
เก้าคูณเก้า
สิบเก้ายี่สิบ สิบเก้ายี่สิบ
หาได้เท่าไหร่ก็ไปเขียนตามตารางครับ ชิ้นที่สั้นที่สุดคือชิ้นที่หนึ่งนะครับ ชิ้นยาวที่สุดก็คือชิ้นงานที่สามนะครับ
สิบเอ็ดจุดสี่
สิบเอ็ดจุดสี่
โอ้ยยี่สิบเอ็ดจุดสี่ สิบเอ็ดจุดสี่
บูมจะสี่เดือน
เก้ายี่สิบเอ็ดแล้วก็
สิบแปด
ยี่สิบเก้า
เขียนหน่วยด้วยครับ หน่วยคืออะไรครับ
จุด จุดจุดหกห้า
ยี่สิบจุด
สิบเก้าคูณยี่สิบเอ็ด
ซี เอ็ม อะไรครับ
สิบเก้าคูณยี่สิบเอ็ดคูณยี่สิบ
อ่า ต้องครับ
สี่สี่ สี่สี่จุดสี่
ถั่วแค่เนี้ย หกจุดสามแปด
อ่าได้เท่าไหร่ครับรีบบอกไปเขียนครับ เสียเวลาครับ เดี๋ยวครับ
สองจุดสองจุดเก้า
ยี่สิบจุดห้า
ยี่สิบเก้าเลย
ยี่สิบ
ยี่สิบสองกลางอยู่
หกสิบสี่จุดสอง
หนึ่งเก้าคูณสองจุดหนึ่ง
ยี่สิบเจ็ดจุดสอง
ยี่สิบเจ็ด
ชั่งน้ำหนักครับของควร
น้ำหนักเป็น
ชั่งน้ำหนักครับ อ่าลองเลยครับ ได้เท่าไหร่ครับออกไปเขียน
ห้าจุดสี่ ห้าจุดเก้าเจ็ด
ไม่
สิบสิบจุดสองหนึ่ง
คือแบบไม่กินนะ ไม่ต้องแบบ ของข้าง ความหนัก
อ่าเร็วครับ
เอ็ด
แล้วเราจะมาดูว่าความหนาแน่นจะต่างกันไหม วัสดุของเหล็ก วัสดุของไม้ วัสดุของอลูมิเนียมนะครับ จะเป็นยังไง
จำได้แต่เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงต้อง
วันนั้นผมอยู่
น้องเขียนให้เขียนเขียน
ก้อนเล็กสามสิบเอ็ดจุดห้า
สามจุดห้า
สี่สิบห้าจุดสอง
เขียนเลยครับ
สี่ห้าจุดสองเก้า
อีกอันหนึงก็ หกสิบสามจุดเก้าหก
สองสาม
หกสิบสามจุดเก้าหกไป
ความหนาแน่นด้วยครับ
สิบเอ็ดสี่เก้า
อาจารย์เขียน
ความหนาแน่นเลยครับ
สองจุดหก เจ็ดหก เจ็ดหก สองจุดหกสองจุดหก สองจุดหกประมาณ หนึ่งสองสามสี่
เขียนเสร็จแล้วรีบไปนั่งครับ อาจารย์ได้สรุปให้ฟัง อ่าเราหา อะไรมาครับ ของ แล้วก็ แล้วก็ อ่า แล้วดู นักเรียนสังเกตไหมว่าความหนาแน่นแต่ละวัสดุมันเป็นยังไงครับ อ่าเพราะอะไรครับมันถึงไม่เท่ากัน เพราะอะไรครับ
น้ำหนัก
กสิดิต อ่าไม่รู้ เพราะว่า มวลแต่ละชนิดมันต่างกัน แล้วทีนี้เราจะมาดูว่า ถ้าเราอยากจะ หาความหนาแน่นของทองอ่ะความหนาแน่นของตะกั่วของเงิน แล้วเราจะ หาได้ไหม โดยวิธีนี้ใช่ไหมครับ อาจารย์ก็มีตารางให้ดูครับความหนาแน่นแต่ละ ชนิด
ยี่สิบ
ว่าเป็นยังไง
เกี่ยวกับเกี่ยวกับโทนะ
อ่าเราเห็นไหมว่า
ปรับปรับ
ความหนาแน่น
ปรับความชัด
แต่ละ ชนิดมันต่างกัน เหล็กเราหาได้เท่าไหร่ครับ เจ็ดจุดแปด
ครับ
ตรงกับที่เราหาไหมครับ
ครับ
ใกล้เคียงใช่ไหมครับเราอาจจะวัดผิดวัดเคลื่อนก็ได้
ครับ
วัดไม่เที่ยงตรงครับ แล้วก็ ไม้เราได้เท่าไหร่นะครับ เอ้ยไม่ใช่อลูมิเนียมครับ
โรงเรียนสองจุดหก
ที่เราหาตอนแรกครับ
สองจุดหก
สามหก
ประมาณสองจุดหก สองจุดหกครับ
อ่า เราจำได้ไม่ต้องเปิดเสียเวลาครับ สองจุดหกใช่ไหมครับ
ครับ
อ่า ทีนี้ มีนักเรียนคนไหนสงสัยไหมครับ ไม่มีใช่ไหมครับ ไม่มี งั้นอาจารย์จะแจกแบบทดสอบให้นักเรียนได้ทำกันครับ ผมขอจบการสอนเพียงเท่า